เออมันแดงเออมันแดงกัดยี่แม่
อืมทำเหี้ยอะไร มารีวิวได้แล้ว
เอา เอามึงทายเถอะติ
เออ
ไอ้เย็ดแม่ อยู่กับช่อง อาร์ P M Red ซิ่งนะครับ
ใจเย็นครับพี่น้อง
นี่อยู่ช่อง
นะ
P M Red ซิ่งอีกครั้งนะครับ Red
เออมึงเอาเถอะเขาเรียก
เขาเรื่องวันนี้เราจะมารีวิว ดำดุครับ อินเสิร์ตรูป อินเสิร์ตรถเมื่อปีที่แล้วหน่อย หนึ่งสอง อันนี้คันนี้ก็จะเป็น รถแม่ผมนะผมก็แต่ง แต่งหมดไปประมาณจำไม่ได้
เดี๋ยวนะครับ ตอนนี้พวกคุณก็อยู่ในการ
จำไม่ได้
โอ้โหแอบแม่แต่งครับ
แอบแม่แต่ง
อี พี ที่ ไม่รู้
หนึ่งหนึ่งสอง ไปดูที่คลิปเอาเอง
นะครับเออไป
ขี้เกียจพูด
เริ่ม
อ่าเริ่มเลยวันนี้ก็จะเป็น อ่าเวฟร้อยสิบ ตัวเก่านะ
ตัวเก่า
ตัวเก่านะครับอันนี้ก็ โอเคมาเริ่มที่ชุดหน้ากันเลย
ครับ
นี่เป็นขอบล้อฟาคอน ขอบล้อขึ้นสนิมดุ้งนะมันดุ้งนิดหน่อย ปรับหน้าหลัง ห้าร้อย
ใช่ครับ
ครับแล้วก็มาซี่ ซี่ก็จะเป็นซี่ของ ซี่ทั่วไปนะครับกล่องละร้อยสองกล่องก็เป็นสองร้อยนะครับ ยางยางหน้าครับ สี่
ยางหน้าเป็นขอบเท่าไหร่
ขอบเป็นสี่ห้าทับเก้าสิบนะครับ
ใช่ครับ
ไอ้หน้าหลังผมซื้อต่อจากเพื่อนผมมาก็ได้ราคามาประมาณเจ็ดประมาณ สองร้อยห้าสิบ
อ่านะนี่นี่เผื่อใครสงสัยที่บางคนมันเป็นแบบแบบนี้เพราะ
เราหลุดมามันเดี๋ยวจะมีคลิปสอน
เดี๋ยวจะมีซิปสอนครับ
โอเคครับ ช่วงหน้าก็จะหลุดประมาณ
เนี่ย
ประมาณ ประมาณนิ้วกว่านะครับนิ้วครึ่งประมาณนี้
ใช่ครับ
นะครับ อันนี้ก็จะเป็น มือเบรกอันเดิมนะครับ
ใช่ครับแต่
มือเบรกของแต่ว่ามันเบรกได้แล้วตอนนี้
แต่แต่ว่า
ครับชิ้นต่อมาก็จะเป็นนี่ครับ ผมซื้อมาใน Lazada
ใช่ แต่แต่ว่าแต่ก่อนมันไม่มีเนาะ
แต่ก่อนไม่มีครับเพราะว่า ผมไม่ค่อยมีเงินเท่าไหร่ อันนี้ ก็ซื้อมาร้อยเจ็ดสิบห้าบาท คู่หนึ่งนะครับ
อ่ะ
มาต่อมาเลยเบาะ
ชิ้นต่อไป
แถวแถวนี้ครับ นี้ เบาะนะครับ เบาะก็จะเป็นของกิจเลสซิ่งผมได้มาในราคาสองร้อยสามสิบเจ็ดบาทประมาณนี้นะครับ
ลาซาด้า
ลาซาด้าเหมือนเดิม อันนี้ชุดโซ่สเตอร์นะครับ ชุดโซ่สเตอร์ก็จะเป็นสิบ อ่า
สิบสี่
สิบสี่สิบสี่ยี่แปดมั้งครับผมจำไม่ได้
สี่แปด
สิบสี่ยี่แปดโซ่เป็นสี่สองศูนย์ของโอซากินะครับ นี่ผมซื้อแถวบ้านผมซื้อชุดหนึ่งก็สามร้อยห้าสิบนะครับ
ครับ
นี่เรามาก็จะขาตั้งเหรียญนะครับ
ขาตั้งเหรียญ
ลาซาด้าเหมือนเดิม ลาซาด้าก็ประมาณราคาร้อยบาทนะครับ
อ่ะชุดหลังครับ
นะครับนี่ เดี๋ยวมาดูนี่ก็จะเป็นโช้ค
โช้คใส่ข้อโหลดเอา
โช้คใส่ข้อโหลดนะครับโช้คโช้คเดิมโช้คเดิมข้อโหลดพ่นสี
ครับ
โอเค
นี่ครับเอายางหลังเท่าไหร่ครับ
ยางหลังก็จะเป็นของ เซียเซียเม็ดนะครับ ละอ่าห้าสิบทับร้อย นะครับนี่ต่อมา
ครับ
ดูชุดทางนี้ด้วย ชุดทางนี้ครับ นี่ส่วนผมก็จะเป็นใส่กองกองเดิมถอดไส้นะครับกองเดิมถอดไส้
หมก เอาง่ายคือหมกกองนะ
หมวกกองครับ แต่ผมไม่ได้โบกเคียเลยหรอก นะ
นะ
นี่ก็จะนี่ เจนำเสนอ แอโรไดนามิก
ระวังแตก
เนี่ยครับตัวเป็นเทปของอันนี้ระวังแตกใส่ราคาอยู่ที่สามสิบบาทนะครับ นี่ผมซื้อมา นี่ก็จะมีสติกเกอร์ช่างกรครับ
นะ
สนใจติดต่อได้ ราคาหกสิบบาทรวมส่ง
<laughs>
นะครับสติกเกอร์เจมผมได้มาจาก
เจ็บครับ
ได้มาจากเบาะหรือเปล่าสมัยนั้น
เออใช่ตอนนั้นชื่อว่าเออ
สมัยนั้นใส่ซื้อซื้อเบาะเจมอันนี้ก็จะเป็นสติกเกอร์ตาบีมนะครับของท่อเจม
เจ ตาบีม คนจะคนจำหน่าย
อ่าต่อต่อมานะเป็นท่อท่อย่นท่อซ้ายออกซ้ายนะครับ
ทองซ้ายครับ
ท่อเจมท่อเจมท่อเจมธรรมดาครับไม่ใช่คอไหล
ครับ
เป็นลอดใต้แข้ง
อืม
นะราคานี่เจียมป้ายฟ้า ราคาอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนะครับไม่รวมปีเนียม อันนี้ก็ผมก็จะยึดเป็นอันนี้นะทุกคนยึดเป็นเหล็กรู แบบนี้ นี่ ใครอยากฟังเสียงท่อ รอติดตามไว้เลยไอ้หน้าหมี
ชิ้นหน้า ชิ้นหน้า
โอเค
อ่าเปิดดูใต้เบาะนะครับ
ดูใต้เบาะ อ่านี่กุญแจของเรานะครับเป็น ฮอนด้านะครับฮอนด้านะครับนี่ก็เป็นเฮ้ย
นะ โอ้ยสัตว์เอ้ย
สัตว์ นี่ก็จะเป็นไม่มีอะไรนะก็จะมีแบต
บอกมึงกัดอยู่ไหมฮะ
<laughs> บอกกากเอิญอุ้ยไม่ใช่นะ
เฮ้ยไม่ใช่
เอ้ยขอโทษครับ
กิดนะกิดกิดกิด
บอกกิดบอกกิด บอกกิดนะแล้วนี่ก็จะมี ปั๊บติ๊กเฉยๆแล้วก็มี
นะครับ
จะมีแบตนะครับ
แบตครับ
แบตครับนี่ก็เว้ยนี่ก็จะเป็นโทรศัพท์
เฮ้ย
โทรศัพท์ของผมเอง ก็มีแค่นี้ไม่ได้แต่งอะไรมาก ผมแต่งสวยงาม นะครับ
ครับ
อ่าสำหรับ วันนี้ ก็ ฝากกดไลค์ ถ้าอยากติดตามผลงานของพวกเราหรือ Facebook ของพวกเรา ก็จะมีแบบนี้แหละครับ โอเค
อืม
นี่ก็ ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย นะ
เนี่ยอย่าพูดจาไปนะ
เดี๋ยว
เอาครับไปแล้วครับ
เออไปแล้วครับ
เจอกันที่มาครับ
ไปเจอกันคลิปหน้า
แล้วครับแต่แต่ว่าสำหรับใครที่สงสัยว่าทำไมทำไมมันเหมือนคันเก่าที่เรารีวิวไปตอนนู้นตอนสมัย
ใช่ครับ
ตอนสมัยนั้นเออแต่ว่าอันนี้เป็นสภาพใหม่นะครับ
สภาพใหม่นะครับ อันนี้ชุดสีชุดสีเดิมนะ
เนาะ
ชุดสีเดิมมันมันมันเงาผมทำผมทำยังไงไม่รู้อยู่ดีมันก็เงาเองนะ
โอเคครับไป
โอเคสำหรับวันนี้ มีแค่นี้ขอบคุณครับ